ทุกคนรู้ไหมคะว่าสองคนนี้คือคนเดียวกัน บ้าไปแล้วใช่ไหม และซีรีส์ที่เราจะมาสปอยให้ฟังกันในวันนี้คือ True Beauty หรือความลับของนางฟ้า ที่เรารู้จักกันดีมากๆในเว็บตูนนะคะ เป็นเรื่องราวของเธอคนนี้นี่แหละค่ะ หรือก็คืออิมจูยองนางเอกของเรา ที่เติบโตมาด้วยหน้าตาที่ขี้เหร่ไม่มีเสน่ห์มากๆ ไม่พอยังขี้เหร่คนเดียวในครอบครัวอีก น่าน้อยใจชิบหาย และด้วยหน้าตาที่ขี้เหร่ของเธอก็ทำให้เธอโดนถูกกลั่นแกล้งอยู่ที่โรงเรียนบ่อยมาก จนวันหนึ่งเธอที่กำลังนั่งเขียนระบายอารมณ์ลงในโลกออนไลน์คล้ายๆกับพันทิปนะคะ ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งให้คำแนะนำกับเธอว่าให้เธอลองแต่งหน้าดูสิ ซึ่งในช่วงแรกๆนางเอกก็ยังจับทางไม่ถูกนะคะ รองพื้นผิดเบอร์คิ้วอย่างกับปิง จนเมื่อเธอได้ฝึกฝนแต่งหน้าไปเรื่อยๆ ก็ได้ลุคที่บอกได้เลยว่าครอบครัวยังตะลึงอ่ะ เธอเป็นใครใช่ลูกฉันหรือเปล่า และนางเอกที่ได้ย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนใหม่ เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ด้วยลุคฉบับคนหน้าตาดีแฮปปี้สุดๆ ก็บังเอิญได้ไปเจอเข้ากับอีซูโฮหนุ่มหล่อสุดเย็นชาของโรงเรียน ที่ล่วงรู้ความลับหน้าตาที่แท้จริงของเธอเข้า ตอนที่ยังหน้าสดก็ได้มีการทำสัญญาร่วมกับนางเอกไว้ว่าจะปกปิดเรื่องหน้าตาของนางเอกไว้เป็นความลับ รู้กันแค่2คน โดยเธอเนี่ยจะยอมเป็นเบ๊ให้กับเขานะคะ ซึ่งเรื่องราวก็กำลังไปได้ด้วยดีเลยค่ะ จนกระทั่งเธอได้ไปเจอเข้ากับฮันซอจูน หนุ่มจิ๊กโก๋ลุคแบดบอยหน้าหล่อคนนี้ ที่บังเอิญดูเหมือนว่าจะสนใจในตัวนางเอกอยู่ไม่น้อย และไม่พอยังเป็นศัตรูกับอีซูโฮอีก และเรื่องราวความรักและความลับใบหน้าสดของนางเอกที่ต้องปิดจะเป็นยังไงบ้าง จะปกปิดได้ตลอดไปหรือเปล่า แล้วก็ไปฟังสปอยกันได้เลยค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปฟังสปอยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
เริ่มเรื่องมานะคะก็จะเป็นนางเอกที่ตั้งแต่ตอนเด็กยันโต ก็ได้โดนเพื่อนๆและคนรอบข้างล้อเรื่องหน้าตาที่ขี้เหร่ของเธออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะนางเอกที่กำลังนั่งฟังเพลงอ่านการ์ตูนเพลินๆอยู่นะคะ ก็ได้มีกลุ่มเพื่อน ขอเรียกว่ากลุ่มคนหน้าตาดีแล้วกันนะคะ ก็เดินมาบอกให้นางเอกเนี่ยไปซื้อน้ำซื้อขนมมาให้หน่อยสิซึ่งนางเอกก็ทำตามที่บอกค่ะ รีบลุกวิ่งออกไปซื้อมาให้นะคะ ซึ่งในโรงเรียนนางเอกก็ค่อนข้างที่จะโดนกดขี่ข่มเหงมากพอสมควรนะคะ เพราะด้วยหน้าตาที่ขี้เหร่ของเธอนี่แหละค่ะและเมื่อนางเอกได้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมเดินกลับไปที่ห้องเรียน ก็ได้แวะมาหยุดอยู่ที่โรงอาหารค่ะ มองหาฮยอนบินโอป้าที่ทำงานในโรงอาหารของโรงเรียน แล้วก็เป็นหนุ่มที่นางเอกแอบชอบอยู่ด้วย ขณะที่นางเอกกำลังยืนชะเง้อมองหาฮยอนบินโอป้าอยู่นะคะฮยอนบินโอป้าก็เดินเข้ามาทักทายเธอค่ะ ถามนางเอกว่ากำลังฟังเพลงอะไรอยู่หรอ พูดแล้วก็หยิบหูฟังนางเอกเอามาฟังนะคะ และคือแบบหน้าอย่างเคิมเบาได้เบาค่ะโอป้าแต่นางเอกที่เห็นก็คิดว่ามันเร้าใจมากนะคะ ยิ่งชอบพี่เขาไปอีก จนเมื่อถึงช่วงพักกลางวัน เธอก็ได้ตัดสินใจเดินมาชวนฮยอนบินโอป้าให้ออกมาเจอกันในวันพรุ่งนี้หลังพักกลางวันได้ไหม ซึ่งพี่เขาก็โอเคนะคะ ตอบตกลงไป และในตอนนั้นเองเซมีหนึ่งในกลุ่มคนหน้าตาดีที่เห็นว่านางเอกกำลังพูดชวนฮยอนบินโอปป้าอยู่นะคะก็ได้คิดแผนอยากแกล้งนางเอกขึ้นมาค่ะและเช้าวันต่อมาเซมีนะคะเธอก็ได้วางแผนแกล้งนางเอกโดยการเดินไปบอกฮยอนบินโอป้าที่กำลังทำงานอยู่โรงอาหารประมาณว่าพี่หน้าตาดีขนาดนี้ฉันคิดว่าถ้าไปคบกับนางเอกที่หน้าตาขี้เหร่ระดับล่างแบบนั้นมันจะไม่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะฮยอนบินโอป้าที่ฟังก็เขินเลยค่ะมีคนชมว่าหล่อและจริงๆแล้วนะคะฮยอนบินโอป้าคนนี้ก็กำลังแอบปลื้มเซมีอยู่ด้วยเพราะว่าเซมีเธอก็เป็นสาวสวยสุดฮอตของโรงเรียนนี้นั่นเองซึ่งเซมีเองก็รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็ได้พูดต่อว่าเธอเนี่ยพอได้ยินว่าฮยอนบินโอป้าไปคุยกับนางเอกก็เสียใจมากทำฉันเศร้าเลยค่ะฮยอนบินโอป้าที่ฟังก็รู้สึกผิดเลยนะคะบอกขอโทษเซมีที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นและฉากก็ตัดมาที่นางเอกที่ได้ยื่นกล่องคุกกี้ทำเองกับบัตรดูคอนเสิร์ตกำลังบอกสารภาพรักกับฮยอนบินโอป้านะคะก็ต้องช็อกค่ะเพราะฮยอนบินโอป้าได้ปัดกล่องของเธอทิ้งนะคะไม่พอบอกนางเอกอีกว่าที่เขาทำดีด้วยอ่ะก็เพราะสงสารหรอกหัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะพูดแล้วก็เดินจากไปและสักพักไม่นานเซมีกับกลุ่มเพื่อนๆหน้าตาดีของเธอนะคะที่หลบแอบถ่ายคลิปของนางเอกอยู่ด้านหลังต้นไม้ก็ได้เดินออกมาแซวค่ะอัดวิดีโอต่ออีกถามนางเอกว่ารู้สึกยังไงหรอโดนผู้ชายปฏิเสธอ่ะพูดแล้วก็หยิบกล่องคุกกี้เทใส่นางเอกนะคะสมน้ำหน้ายายขี้เลนางเอกก็ไม่ไหวแล้วค่ะวิ่งร้องไห้ออกมาเลยนะคะบ้านเบิ้ลก็ไม่กลับแล้วเศร้าหนักมากก็ได้เดินมาหยุดอยู่ที่บนดาดฟ้าของตึกตึกหนึ่งนะคะกะจะกระโดดฆ่าตัวตายจนเมื่อนางเอกที่กำลังจะก้าวกระโดดตึกแล้วนะคะก็ได้หันไปเหลือบมองเห็นภาพของไอดอลหนุ่มที่เพิ่งอายุได้แค่18 ปีเป็นไอดอลฆ่าตัวตายจบชีวิตตัวเองลงนะคะก็รู้สึกสงสารเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตายละชีวิตเรายังคงอีกยาวไกลและทันใดนั้นเองจู่ๆก็ได้มีหนุ่มรูปหล่อคนนึงนะคะวิ่งมาดึงเธอไว้ค่ะดึงแรงจนแว่นปลิวไปเลยคือคิดว่านางเอกจะฆ่าตัวตายในตอนนั้นและเขาคนนั้นก็ได้พูดด่าใส่นางเอกรัวๆเลยค่ะเสียสติไปแล้วหรอทำไมยอมแพ้กับชีวิตง่ายๆแบบนี้ส่วนนางเอกที่กะจะอธิบายให้ฟังก็ไม่ได้มีสเปซให้พูดเลยค่ะเธอรู้หรือเปล่าว่าคนที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจไปตลอดกาลฉะนั้นเลิกคิดฆ่าตัวตายซะพูดจบก็หยิบหูฟังแล้วเดินจากไปนางเอกก็รีบเดินตามไปด้วยค่ะเพราะว่ามองไม่เห็นแว่นก็ไม่มีใส่รอฉันด้วยแล้วก็โชคดีของเขาทั้งสองค่ะลิฟต์ดันเสียไอชิบหายนางเอกที่รีบเดินลงบันไดตามหนุ่มคนนั้นไปนะคะก็ดันสะดุดขั้นบันไดล้มไปอีกค่ะทำไมชีวิตมันเศร้าแบบนี้อีกใจนึงก็คิดว่าหนุ่มคนนั้นก็คงจะเดินไปไกลแล้วนะคะแต่ที่ไหนได้นางเดินกลับมาช่วยจ้าไม่พอให้นั่งขี่หลังเดินพาไปส่งถึงชั้นหนึ่งข้างล่างเลยนะคะและจากนั้นพ่อหนุ่มคนนั้นนะคะก็ได้เดินมาส่งนางเอกขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านไปค่ะนางเอกก็ได้บอกขอบคุณเขาไปนะคะที่ช่วยแล้วก็ได้บอกต่ออีกว่าให้เขาอย่าคิดมากเรื่องคนที่เขาช่วยไว้ไม่ได้เลยคนที่ตายไปแล้วจริงๆพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่อยากที่จะเห็นคนที่ยังมีชีวิตใช้ชีวิตแบบเศร้าหมองอยู่หรอกนะพูดแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านไป ส่วนพ่อหนุ่มคนนั้นหรือก็คืออีซูโฮนะคะที่กลับมาถึงบ้านอย่างหรูก็ได้นึกย้อนถึงคำพูดของนางเอกนะคะและฉากก็ให้เห็นแป๊บหนึ่งว่าเพื่อนของเขาได้กระโดดตึกฆ่าตัวตายเหมือนนางเอกในวันนี้ไปนะคะและเขาในตอนนั้นก็น่าจะวิ่งไปช่วยไม่ทันก็เลยเป็นปมฝังใจมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะนางเอกที่กลับมาถึงบ้านก็เดินร้องไห้ไปหาแม่ของเธอค่ะบอกว่าเธออยากทำศัลยกรรมให้หนูได้ทำเถอะนะคะแต่แม่ที่นั่งเครียดอยู่กับเรื่องวันนี้ที่มีคนตามมาทวงหนี้ถึงบ้านก็ได้ไล่นางเอกกลับห้องไปนะคะนางเอกที่นอนหงอยอยู่ในห้องจู่ๆเพื่อนในเว็บออนไลน์ของเธอก็ทักมาถามเธอเรื่องวันนี้ที่เธอสารภาพชอบฮยอนจินโอป้าว่าเป็นยังไงบ้างได้คบกันหรือเปล่านางเอกก็พิมพ์ตอบกลับไปค่ะว่าพี่เขาปฏิเสธฉันเพราะว่าฉันขี้เหร่เพื่อนๆของเธอในเว็บออนไลน์ก็ต่างให้กำลังใจเธอนะคะบ้างก็ให้คำแนะนำว่าลองไปทำศัลยกรรมดูสิต้องสวยขึ้นแน่ๆแต่ด้วยที่ฐานะทางบ้านของนางเอกก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นนะคะคำแนะนำนั้นก็เลยต้องข้ามไปจนเมื่อนางเอกเลื่อนไปเห็นเมนต์นึงแนะนำเธอว่าให้เธอลองแต่งหน้าดูสมัยนี้คนขี้เหร่ก็แต่งออกมาสวยได้นะนางเอกที่อ่านแล้วก็ได้กดเข้าไปดูคลิปสอนแต่งหน้าที่ส่งมาให้ทันทีเลยค่ะแล้วก็ต้องร้องว้าวเพราะว่ามันสวยขึ้นจริงแล้ววันต่อมานะคะนางเอกที่เดินไปเรียนตามปกติคนในโรงเรียนก็คือมองกันหมดเลยค่ะเพราะว่านางเอกได้แต่งหน้ามานะคะจนมาถึงที่ห้องเรียนจากที่โดนแกล้งอยู่แล้วนะคะก็หนักกว่าเดิมอีกค่ะโดนล้อว่าแต่งหน้าขี้เหร่นะคะนางเอกที่กลับบ้านมานะคะก็ทำเอาคุณแม่ของเธอเกือบหัวใจวายเลยค่ะแต่งหน้าอะไรของแกเนี่ยนางเอกก็ได้บอกขอร้องแม่ของเธอค่ะว่าเธออยากย้ายโรงเรียนไม่อยากอยู่นี่แล้วและแม่ของเธอนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าถึงนางเอกจะอยากย้ายหรือไม่อยากยังไงก็ต้องย้ายอยู่ดีเพราะว่าแม่จะขายบ้านหลังนี้ใช้หนี้ให้พ่อของแกนางเอกที่ฟังก็ happy เลยค่ะและจากนั้นเธอที่กลับเข้ามาที่ห้องก็ได้ส่งรูปหน้าของตัวเองถามกลุ่มเพื่อนออนไลน์ของเธอเกี่ยวกับหน้าที่เธอแต่งว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยหรอและพอส่งไปก็ตอบกลับเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าโคตรแย่แล้วก็ได้มีการส่งคลิปวิดีโอแนะนำสอนแต่งหน้าทั้งตาหูจมูกปากแบบละเอียดมาให้นางเอกอย่างเยอะเลยนะคะและตั้งแต่วันนั้นมานางเอกนะคะก็ได้เริ่มฝึกฝนแต่งหน้าเกือบทุกๆวันค่ะและฉากนะคะก็ตัดมาที่วันไปโรงเรียนใหม่วันแรกของนางเอกพ่อแม่พี่น้องคือช็อกคุณคือใครส่วนคนในโรงเรียนก็คือลุมเดินมองนางเอกเป็นสายตาเดียวกันเลยค่ะพอหน้าตาของนางเอกที่จริงๆแล้วขี้เหร่แต่พอแต่งออกมาแล้วคือสวยมากสวยไม่ไหวนางเอกที่เห็นแบบนี้ก็ happy สุดๆเลยค่ะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ตามที่วาดฝันไว้สักทีและขณะที่เธอกำลังยืนคุยกับอาจารย์โฮมรูมอยู่นะคะอาจารย์ก็ได้เรียก buddy ที่จะพาเธอเดินไปที่ห้องเรียนนะคะซึ่งนั่นก็คืออีซูโฮหนุ่มที่เคยช่วยเธอไว้บนดาดฟ้าในวันนั้นนะคะแต่ในตอนนั้นนางเอกไม่ได้ใส่แว่นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอีซูโฮในตอนนั้นนะคะนางเอกที่เห็นซูโฮก็อึ้งมากเลยค่ะหล่อวัวตายควายล้มก็ได้รีบเดินตามไปที่ห้องเรียนทันทีแต่ด้วยที่ไม่ทันระวังมองแต่หน้าซูโฮนะคะก็ทำให้นางเอกเดินไปชนเข้ากับแผ่นหลังของเขาค่ะและที่ขำไม่ไหวคือรองพื้นเป็นหน้านางเอกติดอยู่เสื้อของซูโฮเลยจ้า โอ้ยซูโฮที่เดินมาถึงห้องเรียน เพื่อนๆก็ต่างมองดูเสื้อของเขาเลยค่ะ นี่นายไปทำอะไรมา จนซูโฮที่ถอดเสื้อดูก็โมโหมากนะคะ เดินไปหานางเอกโยนเสื้อใส่หน้าไปอีก และนางเอกก็ได้เอาเสื้อของซูโฮออกมาซักที่ห้องน้ำให้นะคะ แต่ขยี้ยังไงก็ขยี้ไม่ออกค่ะ เพราะรองพื้นดันกันน้ำอีก นางเอกก็ได้บอกกับซูโฮไปว่า เดี๋ยวเธอจะเอากลับไปซักที่บ้านให้นะ แต่ซูโฮก็ตอบกลับอย่างเย็นชาไปค่ะว่าไม่ต้องให้เธอเอาทิ้งไปเลย และจากนั้นไม่นานเพื่อนสาวทั้งสองซูอาและซูจิน ก็ได้เดินมาชวนนางเอกให้ไปกินข้าวด้วยกัน หลังเลิกเรียนเราสามคนออกไปเที่ยวกันต่อด้วยกันนะนางเอกที่ฟังก็สตันไปนิดนึงเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ฉันมีเพื่อนนางเอกที่กลับบ้านมาก็ happy มากนะคะ ได้เพื่อนซี้สาวมา2คน และระหว่างที่เธอกำลังนั่งพิมพ์แชทคุยกับเพื่อนๆของเธออยู่นะคะ น้องชายสุดแสบก็ได้แอบกดถ่ายรูปเธอตอนที่ยังหน้าสดอยู่ค่ะ ถ้าคนในโรงเรียนรู้ว่าพี่สาวจริงๆของเขาที่ว่าสวยหน้าตาขี้เหร่แบบนี้จะว่ายังไงกันนะ คือแบบพูดแบล็กเมย์กวนประสาทนางเอกไม่ไหวนางเอกก็กลัวว่าคนจะรู้เรื่องหน้าสดของเธอมากนะคะ ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับน้องชายของเธอค่ะ เดี๋ยวเธอจะให้หนังสือการ์ตูนเล่มใหม่กับรามยอนถ้วยหนึ่งให้เลย ซึ่งน้องนางเอกที่ฟังก็ตอบตกลงยอมรับข้อเสนอนั้นทันทีค่ะ นางเอกที่เดินออกมาซื้อของให้น้องชายสุดแสบของเธออยู่นะคะ ก็ได้แวะเข้ามาร้านเช่าหนังสือประจำของเธอสมัยยังเป็นเด็กนานแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลย เจ้าของร้านที่เห็นนางเอกก็ดีใจนะคะ ต้อนรับอย่างดี ไม่เจอกันนานเลยนะ เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนางเอกที่กำลังเลือกดูหนังสืออยู่ และกำลังจะหยิบหนังสือที่เล็งเอาไว้ออกมาอ่าน จู่ๆก็ได้มีมือใครก็ไม่รู้ค่ะ หยิบหนังสือเธอแย่งออกไปต่อหน้าต่อตาเธอเลยนะคะ นางเอกก็ไม่รอช้าค่ะ รีบหันไปแย่งกลับคืนมา อีกคนก็แย่งกลับคืนไปอีก แย่งกันไปกันมานะคะ จนล้มลงไปนอนกับพื้น และนางเอกก็ได้เห็นว่าคนที่แย่งหนังสือการ์ตูนของเธอนั้น ก็คืออีซูโฮนิวาและ True Beauty EP 1 ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ ก็สามารถกดปุ่มติดตามที่ปุ่ม Subscribe ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะ หรือว่ากดไอคอนกระดิ่งเพิ่ม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย